อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ครูโด่ง Coin ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ เพื่อนๆที่รักนักสะสม เหรียญเก่าแบงก์เก่ารวมทั้งเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่นะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครูโด่ง Coin อีกครั้ง สวัสดี FC สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆโดยเฉพาะท่านที่ เป็นนักสะสมมือใหม่นะครับหรือว่าใครที่เริ่มมาสะสมเหรียญกษาปณ์หรือว่าธนบัตร ใหม่ๆนะครับยินดีเข้ามาสู่ช่องครูโด่ง Coin ก่อนอื่นก็ต้องขอออกตัวไปนิดนึงนะครับครูโด่งไม่ได้เป็นช่องที่ เขาเรียกว่าเก่งกาจอะไรมากมายทุกวันนี้ก็อาศัย เขาเรียกว่าศึกษาอยู่ทุกวัน ช่องครูโด่ง Coin จะนำข้อมูลดีๆแล้วก็ บางครั้งเราก็มีการประกาศรับซื้อเหรียญกษาปณ์ด้วยคลิปนี้ EP นี้นะครับบอกได้เลยใครมีเหรียญกษาปณ์นะครับ ชนิดราคา25 สตางค์เนี่ยแบบเนี้ย25 สตางค์หรือว่าเราจะเรียกว่า25 สตางค์เหรียญสลึงรวงข้าวก็ได้ ใครไม่ซื้อครูโด่งซื้อนะครับสำหรับเหรียญนี้ สำหรับเหรียญที่ครูโด่งประกาศรับซื้ออยากให้เพื่อนๆพี่ๆน้องรับชมให้จบนะครับเพราะว่าจะมีรายละเอียด อธิบาย ให้รับทราบรับชมกันนะครับนี่ครับผมเหรียญ25 สตางค์ เห็นไหมครับนี่เหรียญ25 สตางค์เนาะ นี่ มาเข้าเรื่องเลย สำหรับเหรียญที่ครูโด่งมาตามหาอยู่นะครับ ก็ใช้คำว่าหลายคนไม่เล่นหลายคนไม่ซื้อแต่ครูโด่งซื้อนะครับเหรียญ25 สตางค์แบบนี้อันนี้เป็นด้านหัวนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเนาะวางจะได้เห็นชัดๆขยายนิดนึง นะครับขยายนิดนึงนี่ มาดูเหรียญที่ครูโด่งประกาศรับซื้อนะครับนี่ครับผม เห็นไหม นี่ครับผมอันนี้เป็นเหรียญปกตินะครับเป็นเหรียญปกติ ส่วนเหรียญนี้เป็นเหรียญ error coin หรือว่าเราจะเรียกกันว่าเหรียญปั๊มซ้ำก็ได้ปั๊มซ้อนก็ได้เดี๋ยวขยายอีกนิดนึงอ่ะจะได้เห็นชัดๆเห็นไหมครับ นี่อันนี้เป็นเหรียญปกตินะครับดูฉลองพระเนตรดูพระพักตร์ของพระองค์นะครับส่วนอันนี้ ไหมถ้าใครเห็นของครูโด่งนะครับครูโด่งจะเก็บเหรียญแบบนี้เอาไว้หลายเหรียญแล้วเนี่ยครับผม ก็เป็นการชอบโดยส่วนตัวครูโด่งมองว่าคลาสสิกดีนะเนี่ยแบบเนี้ย เนี่ยแบบนี้ถามว่าเก็บไหมก็เก็บอยู่นะครับแต่ว่าแบบนี้จะมีความพิเศษแล้วก็คลาสสิกดีเดี๋ยวมาดูด้านหลังของเหรียญ มาดูด้านหลังของเหรียญนะครับอันนี้เป็นเหรียญปกตินะครับ เหรียญปกตินะครับมาดูเหรียญนี้ นี่ครับผมเห็นไหม มีการปั๊มอักษรซ้ำกันนะครับ มีการปั๊มอักษรปั๊มกันซ้ำกันเห็นไหมครับเนี่ย แบบเนี้ย เห็นไหมครับนี่อันนี้เป็นเหรียญปกตินะครับดูให้เห็นเลยเหรียญนี้ จะเรียกกันว่าเป็นเหรียญ UNC ก็ได้นะครับเพราะว่าตอนที่ครูโด่งได้มา มีพี่ที่เป็นนักสะสมท่านหนึ่งท่านเลิกสะสมก็ให้ครูโด่งไปเหมาเนาะครูโด่งก็ไปเหมามา เนี่ยครับผมก็ได้เหรียญแบบนี้มาด้วยนะครับเห็นไหมครับอันนี้เป็นเหรียญปกติ อันนี้เป็นเหรียญ Error Coin ใครมีแบบนี้นะครับ เหรียญ25 สตางค์รวงข้าวมีแบบนี้นะ ทักทายครูโด่งมาคนอื่นไม่เล่นครูโด่งเล่นส่วนเรื่องราคาเราก็เข้ามาพูดมาคุยกันถ้ามันไม่แพงมาก ครูโด่งก็รับซื้อเอาไว้นะครับแต่ว่าถ้า ดูแล้วเฮ้ย คนซื้อคนขายตกลงกันไม่ได้เพื่อนๆจะเก็บเอาไว้ก่อนก็ได้ครูโด่งไม่ว่ากันคลิปนี้ EP นี้มีสั้นๆแต่เพียงเท่านี้สวัสดีขอบคุณครับ เพื่อนๆอย่าลืม กดไลค์ กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ
언젠가부터였을까? 기다림의 끝에 너를 만났고 모든 게 새로 느껴져. Something in my heart 이 맘 전하고 싶어. When you be my valentine.